สวัสดีค่ะพี่ๆ อย่างที่รู้กันนะคะว่าแบรนด์ The Lord Group เนี่ยเราจำหน่ายผลิตภัณฑ์ Cleansing ด้วย และน้องหลอดไฟอยู่ๆก็เป็นคราบน้ำตาหนักมากเลยค่ะ ใช้ Cleansing เช็ดแล้วก็ไม่สามารถช่วยบรรเทาได้ คราบน้ำตาหลุดออกมานะคะ แต่ว่าไม่หายสักที แม่เริ่มสงสัยเรื่องโรคท่อน้ำตาตัน วันนี้เลยพาไปหาคุณหมอหลังจากเราเปลี่ยนอาหารมาแล้วหนึ่งเดือน น้องก็มีคราบน้ำตาเยอะมาก แล้วก็ไม่หายเลย ผลก็เป็นอย่างที่แม่คาดจริงๆด้วยค่ะ ว่าน้องกำลังประสบปัญหาท่อน้ำตาตันนั่นเองค่ะ คุณหมอจะใช้วิธีการย้อมสีตาและดูว่าสีที่ย้อมเนี่ยไหลออกมาที่รูจมูกหรือไม่ ปรากฏว่าสีที่คุณหมอย้อมที่ดวงตาน้องนะคะ ไหลออกที่ดวงตาเยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ไหลมาที่จมูกน้องเลย นั่นก็แสดงว่าตอนนี้น้องหลอดไฟกำลังเป็นโรคท่อน้ำตาตันนั่นเอง โรคนี้เกิดได้ยังไง เกิดจากการที่น้องไม่สามารถที่จะย่อยโปรตีนได้ดีนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยค่ะ คราบน้ำตาของน้องก็จะต้องเป็นสีใสปกตินี่แหละค่ะ แต่คราบน้ำตาที่เป็นสีน้ำตาลแบบนี้ กรณีที่ไม่ใช่เชื้อยีสต์นะคะ เกิดจากสารตัวหนึ่งค่ะ ที่ชื่อว่าสารเพอร์ไพรินนั่นเองค่ะ เป็นสารประกอบของเสียของร่างกายที่ถูกขับออกมาในรูปแบบของคราบน้ำตาและคราบน้ำลายนั่นเองค่ะ คราบนี้จะสังเกตเห็นได้นะคะ บริเวณรอบปาก หรือบริเวณที่น้องเลียอุ้งเท้าอุ้งมือบ่อยๆ มันเกิดจากคราบน้ำลายของน้อง เมื่อไปติดกับผิว ก็จะทำให้เกิดคราบสีน้ำตาลตัวนี้นี่เองค่ะ วิธีแก้ปัญหานะคะ ก็คือต้องปรับอาหารเป็นอย่างแรกเลยค่ะ แล้วก็ถ้าในกรณีเป็นคราบน้ำตาแบบนี้นะคะ ก็ต้องไปให้คุณหมอล้างท่อน้ำตานะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะว่ามีโอกาสที่จะกลับมาเป็นอีกซ้ำได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นการดูแลน้องหมาเนี่ยก็จะต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและหมั่นทำความสะอาดดูแล รวมถึงพาหาคุณหมอเพื่อตรวจ จะได้รับการรักษาที่ถูกต้องนั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าโรคนี้มันอาจจะไม่ได้รักษาหายนะคะ มันเป็นโรคที่เกิดจากพันธุกรรมค่ะ อย่างกรณีของน้องหลอดไฟเนี่ยนะคะ คุณหมอก็ให้ยามาทานเพื่อปรับสมดุลของร่างกายนะคะ ส่วนตัวแม่เองเนี่ยก็ทำการปรับอาหารให้น้อง เดี๋ยวอาจจะต้องเปลี่ยนยี่ห้ออาหารให้เป็นกลุ่มที่น้องสามารถดูดซึมและนำไปใช้ได้ดี ไม่เกิดเป็นของเสียทิ้งนะคะ เพื่อที่จะช่วยเรื่องคราบน้ำตาและตัวสารเพอร์ไพรินที่ถูกขับออกมากับของเสียนี้ด้วยนะคะ ก่อนจบคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ